โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร ฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวันที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึง
ไม่ใช่ละ ร้องไงวะร้องไงวะ
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่ All my love is gone. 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 Now you're dead and gone.
ต้องอย่างนี้นะ
อาจจะเหงาเมื่อไรก็แค่ว่า
สำหรับหนูนะมันก็ยากหมดทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าถ้าเราแบบ ลองแบบลองกล้าที่จะทำมันก็น่าจะ โอเคนะสำหรับหนูหนูก็ว่ามันก็ยากอยู่นะ แต่ว่าถ้าแบบเราพิ้วแล้วมันก็จะดี คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะ อยากได้อยู่นะ คุณอย่ามาปั่นกิเลสผมนะ ดูหน้ามาสิ ไอโบ แกทำใช่ไหม ใช่ไหมไอโบ ไอโบ ไอโบแกทำใช่ไหม แมว แมวแมว ได้แต่งหน้าแล้ว สวัสดีค่ะ
ไม่ชอบเลยอะเวลามีคนมาเล่นกับความรู้สึกอะเฮ้ยนี่ไม่ใช่ของเล่นนะเว้ย นี่คือของอร่อย
วันนี้โมพาเพื่อนมาด้วย Hi guys.
So here we go. About not too long ago, I woke up feeling kind of blue. I picked up my phone and I decided I hit up you. We talked for a little while, asked me if I could go through. Messed up thoughtful and reason time till the night was through. Call you my own and can I call you my lover? Call you my one and only girl. And I call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world.